นวดให้ไปใส สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นกกตูมนะคะ
ปล่อยไหลลงสองสามเส้น
มาดูน้องพลอยนวดให้ย่าหนิงนะคะ กำลังเจ็บป่วยกำลังเมื่อย หานวดไป ไปตามข้องตามหลังห้องนวดถูขึ้นทั้งเทิง เออนวดไปตามหน้าถูลงมา อ่า
ไปดินนี่น้ำปะหนิงนี่นะแม่ไปห้ามไปเบิ่งป้าจังไร เออมายังวันนี้ละ นี่ของกินเจ้าค่ะเร็วๆได้ไหมทางชิวจะมีชิว
นวดต้นก้นแม่พ่อยบัดนี้ ยับไปต้นก้นบัดหา หาลงไปสักก้นเออ เออ แล้วก็ข้างนั้นข้างนี้เออสงสาร มันต้องมารับพ่อยเอ้ย
เออมันความมันจะละ
เลยถูนั่นนี่นะไม่จะรับดอกถูมัน
เออ
เพราะว่ามันมันเอ็ดคอยแล้วมันพอดียี่ละ
เออเอองั้น
พอดีความนอน
อืม
อ่านวดไปไม่ได้ลำแล้วก็นวด
อืมมันต้องมารับพ่อยเอ้ย
เมื่อเช้านี่คือเห็นเขาแต่งตัวลำ
เออ
หลายคนจนว่า
อืม เขาฝันอยู่บ่
เขา เฮ้ยละเขานุ่มมานี่ละ
เขาฝันบ่
นี่
ฮัลโหล
เขาแต่งตัวอันนั้นเอ็ดฟอนเมื่อเช้านี่
อืม
เออ
เมื่อเช้านี่
ตกฝันแล้ว
ไม่ใช่กันเบิ้งคลิปของเพื่อนนะ
โอ้ยคลิปเก่า
อืม โอ
ถ้าไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าบ่
้ย
บ่
แล้วว่าฝันไปนี่กันไหม
แต่งตัวทั้งเอ้ยละทั้งเพื่อนแล้ว
อืม
อันย้อนอดีตหรือเดี๋ยวเขาเอานะเขาเขียนหัวข้อมัน
อืม
เขาภาพเก่ามาลง
อืม
นะ
พัดสามสามสิบนาทีที่ผ่านมาได้
เออเขาภาพเก่ามาลง
เนาะ
เอาภาพเก่ามาลงว่าอดีตกับปัจจุบัน
อืม
เออว่าเห็นทั้งเอ้ยละเห็นทั้งแม่การแม่ผือ
ดา
แต่เราว่าให้เขาขึ้นไปแต่งตัว ล่ำอีแล้วสนามล่ำนะเขาอิดลง เออแถวก้นนั่นละแถวแข้งแถวหา
งามบ่พ่อย ฮะ งามบ่
<laughs>
อืม
ของลินบ่พ่อย
โอ้รับปล่อยเลยไม่แห้ง
มันไปเชื่อหลังแบบนี้เออ เออโน่นทางนั้นข้างนี้ ชื่อข้อแถวข้อต้นข้อ
การเสียงเครื่องบินมาพ่อยเนาะ อืม ไม่ค่อยหูกันแล้วการเสียงเครื่องบิน
นวดไปเนี่ยบอกอันนั้นเด็กเดินเด็กเยอะทำงาน <laughs> เด็กมีแม่เด็ก
พลอยเขาเพื่อเท่าจักว่า
ง่ายฝึกเนาะพ่อยฝึกโนดเพื่อเหลือสักบาท เบิ่งพัด เอาลงเออก็ต้องฝึกเสียก่อนแล้วให้ก่อนเราได้เงิน ถ้าได้เป็นงาน อืม
พอแล้วถ้ามันห่มๆอยู่ห่าง
อืม
มันซื้อ
เป็นงานนี่ก็รับจ้างโนดเลยพ่อย มาค่อยรับจ้างโนดเพื่อละโนดเอาเครื่องป้ามีไปโนด ปันเดียวก็ป้ามีคนเครื่องเหรอ ได้คนได้ร้อยนึงก็ปันเดียวคนละห้าสิบบาทแหละเท่ากับ โฆษณานวดนะ
เสียงโทรศัพท์กัน
เลย มากันบ่
แม่นเลย
นั่งนะพ่อ
โอ้เป็น
ยี่ถุงนะพ่อถุงดำนะเออ
อืมอืมในกระเป๋านะ อืม
มันยาแล้ว
ยากแล้วบ่
เจ้าสวัสดิ์มันมาเท้ามือนี้เด้
แบบนี้อันนี้ลงคลิปอยู่ถ่ายคลิปจ้ะ
มัน
เด้อขอบคุณค่ะ
คุณ
ลงคลิป
ฮึมฮึมอีกแล้ว
ก็ขนาดไปใส่เน็ตบ้านก็ยังอันนั้นเหรอ
อ๋อมันเป็นเมื่อวานนี้มื้อนี้มันดีแต่เขาเอานะ เออแต่
ลงแล้วนี่นะ ลงเลยก็ครึ่งชั่วโมงก็บ่ได้แล้วได้
สายพันธุ์ใหม่ไทยรุนแรงมากสายพันธุ์
ว่าสิบโมงไปแต่สิบโมงครึ่งแล้วยังเห็น
อินเดียสิบเท่า เริ่มระบาดไปทั่วภูมิภาคอย่างรวดเร็วและยังไม่มีวัคซีนตัวไหนในโลกสกัดอยู่ ลักษณะอาการที่พบได้แก่ได้ชัด ไม่ แม้นยังไม่ติดเชื้อโควิดประสาท รับรู้ที่หู
ไอ้พลอย ตกเท่ากับคืน
จะเบา จะฟังความได้
ไฟมันฮ้อนเนาะของพ่อ
ความ ช้าเดียวสองส สมองจะมึนงงเพราะไม่รู้ข่าวไหนจริงข่าวไหน ปลอมสามลูกต
โอ้โห
คลิปนี้พอแค่
จะเรียกว่า
ตา
นี้ก่อน
ขายตังค์
จะ
นะคะสวัสดีค่
คืนได้นะ
เปลี่ยน
ะ
จะ